สวัสดีครับ ผมสมศักดิ์จากร้านบ้านไม้เรือนไทยนะครับ วันนี้มีบ้านสวยๆอีกหนึ่งหลังนะครับ มาแนะนำให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันครับ บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านทรงระเบียงข้างนะครับ ขนาดนะครับ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ มีระเบียงด้านหน้าด้านข้างนะครับ หลังนี้ไม่ได้ยกสูงนะครับ ความสูง จากพื้นขึ้นมาประมาณ 70 เซนนะครับ ตัวบ้านหลังนี้นะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ 6 เมตรนะครับ แล้วก็ยาวอีก 7 เมตรนะครับ ขนาดห้องนอนนะครับ กว้างอยู่ 3 เมตร ยาว 5 เมตรนะครับ ห้องน้ำนะครับ3คูณ 1.5 นะครับ มีระเบียงด้านหน้าอีกนะครับ3 เมตรคูณ 2 เมตร แล้วก็ไอตัวระเบียงด้านข้างนะครับ3คูณ5 เมตร 50 นะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ติดตั้งที่ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ เป็นบ้านทรงระเบียงข้างนะครับ ไม่ยกพื้นสูงนะครับ พื้นสูงแค่ 70 เซนนะครับ บันไดขึ้น 3 ขั้นนะครับ ตัวนี้ หลังคาเป็นทรงมุกซ้อน 3 สเต็ปนะครับ ทำออกมาแล้วก็สวยสดงดงามนะครับ มีเคาน์เตอร์ครัวให้นะครับ มีอุปกรณ์ ห้องน้ำปูกระเบื้องติดสุขภัณฑ์ให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ภายในตัวบ้านก็ติดตั้งระบบไฟให้ตู้ control นะครับ ปลั๊กสวิตช์ไฟ main แอร์ให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ จ้ำไฟจากภายนอกเข้าก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวชมรายละเอียดภายนอกกันก่อนนะครับ เดี๋ยว ค่อยเข้าไปดูภายในบ้านกันนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ เลือกใช้เป็นโทนสีไม้สักทองนะครับ ย้อมออกมาแล้วก็ดูสวยสดงดงามนะครับ สีสวยมากนะครับ โดนแสงแดดโดน ไฟนี่อย่างสวยเลยนะครับ หลังนี้ งานสีของเรานี่ถือว่าทำออกมาได้สวยงามมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวบ้านพื้นบ้าน ทุกอย่างนะครับ เราทำด้วยความ ใส่ใจนะครับทำออกมาแล้วก็ดูสวยงามนะครับ มีพนักพิงมีม้านั่งให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าก็ หลังจากผมติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ จำระบบไฟเข้านะครับ แล้วก็ จำระบบน้ำดีน้ำเสียเข้าตัวบ้านก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เพราะว่าภายในตัวบ้านเรามีให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นบันไดทางขึ้นนะครับ บันไดทางขึ้นตัวนี้จะกว้างอยู่ที่ 1.2 เมตรนะครับ ก็ กว้างพอควรเลยครับ ให้ดูความสวยงามความปราณีตของ งานจากร้านบ้านไม้เรือนไทยของเรานะครับ สวยงามทีเดียวครับ เดี๋ยวขึ้นไปชม ด้านบนกันนะครับ งานสีงานพื้นเราสวยงามมากครับสีนะครับ ทำ เป็นสูตรพิเศษของเรานะครับทำออกมาแล้ว สวยเหมือนเฟอร์นิเจอร์เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นประตูห้องนอนนะครับ มีระเบียงด้านหน้าโล่งๆกว้างๆนะครับ ฝ้าหลุม2สเต็ปนะครับ ติดตั้งหลอดไฟปลั๊กสวิตช์ให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วนตรงมุมตรงโน้นนะครับ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวแล้วก็ห้องน้ำ นะครับ ที่อยู่ติดกันนะครับ สวยงามมากครับทำออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น ภายในห้องนอนนะครับ ขนาดห้องนอนตัวนี้ความกว้างอยู่ที่3 คูณ 5 เมตรนะครับ ฝ้าหลุมภายใน2สเต็ปเหมือนกันนะครับ ภายในห้องก็ติดปลั๊กไฟสวิตช์ไฟให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีตู้ control ไฟให้นะครับ สวยงามมากครับ อันนี้นะครับจะเป็นบรรยากาศตอนเย็นนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะ test ระบบไฟให้ทุกอย่างนะครับ test ระบบไฟเปิดทดสอบดูนะครับ ก็หลังจากที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ สวยงามครับ เปิดไฟแล้วสวยงามมากเลยนะครับ สีกับ สีของตัวบ้านกับสีหลอดไฟนี่ เข้ากันมากนะครับ สวยมาก สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ บ้านจากทางร้านบ้านไม้เรือนไทยของเรานะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook หรือว่าทาง LINE นะครับ เราก็ มีช่องทางการติดต่อหลายทางนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจหลังไหนนะครับ ก็สามารถแคปรูปแล้วก็ส่งมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ทางเราจะไล่ตอบ ลูกค้านะครับ ช้าหน่อยนะครับ แต่ก็ตอบแน่นอนครับ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะครับ เปิดไฟทดสอบระบบไฟนะครับ สวยงามมากครับผม ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ให้ความ ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ ในการ สร้างบ้านกับเรา สั่งบ้านกับเรานะครับ ทางเราทางร้านบ้านไม้เรือนไทยนะครับ ของเราก็ จะ พยายามทำงานออกมาให้ดีที่สุดนะครับ ทุกหลังนะครับ ของเราคือ เน้นคุณภาพให้ลูกค้านะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ที่ ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ ให้เราปลูกบ้านให้ทำบ้านให้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของท่านนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูภายในนะครับ หลังนี้เพราะว่า ตอนกลางวันไม่สามารถขึ้นถ่ายได้ เพราะว่าเพิ่งลงสีไปนะครับ แต่ตอนเย็น ขึ้นได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมภายในกันนะครับ ตรงนี้จะเป็น ระเบียงด้านข้างนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 3 เมตร ยาว 5 เมตร 50 นะครับ ยาวจนถึงหน้าห้องน้ำเลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะ2คูณ3เมตรนะครับ สวยงามมากครับ ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์นะครับ แล้วก็มีซิงค์ล้างให้ ตัวนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเราก็จะปูกระเบื้องติดสุขภัณฑ์ให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดินสายเมนเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าก็ สามารถเอามาติดตั้งได้เลยนะครับ สุขภัณฑ์เราติดตั้งให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขนาดห้องน้ำตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 3 เมตรคูณ 1.5 เมตรนะครับ สวยงามครับ ทำออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ ไว้สำหรับทำ อาหารเล็กๆน้อยๆได้นะครับ เดี๋ยวไปชมห้องนอนกันนะครับ มาฝั่งทางนี้นะครับ นี่เป็นประตูห้องนอนนะครับ เปิดประตูเข้าไปนะครับ ห้องนอนก็ อย่างที่บอกนะครับ คือขนาดกว้าง 3 เมตร ยาว 5 เมตรนะครับ สวยงามมากนะครับ ลงสี ลงเงาให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทำออกมาแล้วสวยงามจริงๆครับ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ให้ความสนใจบ้านจากทางร้านบ้านไม้เรือนไทยของเรานะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจบ้าน จากทางร้านบ้านไม้เรือนไทยของเรานะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามา เพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับหลังนี้ขอบคุณครับ